สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำ random จ้า random จ้า ในหัวข้อเรื่องที่ว่า action นะ action ถัดไปของเขาคืออะไรนะคะ <coughs> ก่อนอื่นมาดูก่อนว่าเขาจะ action เปล่าเนาะเออเขา action เปล่าเนี่ย แล้วค่อยมาดูว่า action ถัดไปของเขาคืออะไรนะ <coughs> มาดูก่อนว่าเขาจะ action ไหม ในใจเขาคิดอยากจะ action ไหมคะ ในใจเขา มีการส่องในใจเขานะคิดถึงคุณ คิดถึงในความเป็นคุณ รักคุณไพ่ออกมาอย่างนี้จะให้ทายว่าไม่รักไม่ได้แล้วนะจ๊ะไพ่ออกมาดีดีสักขนาดนี้นะจ๊ะเขาส่องคุณหนักมากส่องดูคุณส่องในความเป็นคุณเขายอมเป็นทาสรักของคุณเขารักคุณเป็นทาสหัวใจ โอ้ นะเขาจะ action แน่นอน แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่ารอเขารอการ action เขานะรอการ action ส่องคุณดูคุณอยู่แต่ยังไม่ action นะยังไม่ action นะ <laughs> ยังไม่ action อะไรนะคืออาจจะยังส่องดูก่อนดูความเป็นไปดูชีวิตของคุณก่อนว่าจะยังไงนะแม่หมอมองว่าเขาน่าจะยังไม่กล้า action ในตอนนี้นะ <coughs> ขอโทษนะคะแม่หมอ ไม่สบายเป็นหวัดก็เลยมีเสมหะเยอะไปหน่อยคลิปไหนคลิปไหนก็อื้อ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 อยู่นะ <laughs> เรามาดูแล้วนะคะคือเขารักคุณแน่นอนเขาส่องคุณอย่างแน่นอนแต่เขายังไม่กล้า action นะคะทีนี้ดูซิว่าถ้าเกิดว่า เขาจะ action ล่ะ action ถัดไปของเขาคืออะไร อืมก็ยังไม่มีการ action อยู่ดี เนาะ ยังไม่มีการ action ค่ะ action ถัดไปของเขาคืออะไรก็คือเขาก็อยู่ในมุมของเขาแล้วก็นั่งส่องนอนส่องคุณรอคอยเพียงแต่คุณรอให้คุณ action ไปนั่นเองนะคะแม่หมอมองว่ายังไม่มีการ action ของเขานะคะยังเฉยๆนิ่งๆทรงๆอยู่นะคะก็ทำเป็นแบบอืม อีโก้ อยู่อะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าปัญหาของเขามากมายเลย เขาจะ action ไหม action ถัดไปของเขาคืออะไร มันเป็นไพ่ของการรอคอยนะคะรอคอยการติดต่อสื่อสารจากคุณส่วนตัวเขาจะไม่ action นะตัวเขาเองจะไม่ action นะจ๊ะ <coughs> นะตัวเขาเองเนี่ยไม่ action นะ แต่เขารอคอยคุณ action อ่ะเอาถามเป็นคำถามไปเลย ถามเป็นคำถามไปเลยถ้าคุณ action ไปล่ะคุณทักไปถามไปนะโทรหาเขาไปเขาจะรับไหมเขาจะ ยังไงไหมอื ม แปลกเนาะ คนคนนี้เนี่ยแปลกมากๆ แค่เขา แค่เขาจะดูว่าคุณน่ะจะทักเขาไปไหม จะโทรหาเขาไหม หรือว่าจะ action อะไร เขาจะเป็นคนดู แล้วเขาก็จะไม่ตอบไม่อะไรทั้งนั้น แต่คุณก็คือยืนหนึ่งของเขาเก็บไว้ในใจเท่านั้น อะแปลกอะ ทำไมถึงไม่ตอบไม่ action อะไร <coughs> นะ คือที่เขารอเนี่ย เขารอว่าคุณเนี่ยยังโอเคกับเขาอยู่ไหม ยังรักและคิดถึงเขาอยู่ไหม คุณ action ไป คุณทักไป คุณโทรไป หรือคุณไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็แค่รู้ว่าคุณโอเคกับเขาอยู่อย่างนี้นะคะ แต่เขาก็จะไม่ action อะไร เขาก็จะเฉยๆ นิ่งๆ ของเขาทรงๆ ของเขาไปนะ ไม่มีการ action จากเขานะคะ แงแงแงทำไมอย่างนี้ล่ะ อืม เอาเป็นว่าแล้วเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณกันแน่ล่ะ ถ้าเกิดเขารักคุณจริงอย่างที่แม่หมอบอกอย่างที่ไพ่บอกมาเมื่อกี้นี้นะ ทำไมเขาถึงไม่ action เนาะ เออ อ่ะอ่ะอ่ะดูสิ มันเป็นการรออิสระ ซึ่งเขาไม่มีอิสระค่ะ เขาเลย action กับคุณไม่ได้ ถามว่ารักไหมรักแน่นอน ยังไงก็รักค่ะ แต่เขายังไม่มีอิสระ มันเป็นการรอคอยการอิสระ คือถ้าเกิดเขายังมีพันธะ หรือเขามีภาระหน้าที่อยู่เหนือหัวใจอะไรเงี้ย คือเขาเป็นคนที่ตรง เขาเป็นคนที่ เอ่อ เป็นคนดีอ่ะ เป็นคน เป็นคนที่แบบไม่อยากจะทำผิดอะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกอันไหนที่มันรู้สึกผิดเขาก็ไม่ทำอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเขาไม่เป็นอิสระพอเขาก็เลย action กับคุณไม่ได้ แต่เขาก็แค่อยากรู้ว่าคุณยังโอเคกับเขาอยู่ไหมรอเขาได้ไหม ประมาณนี้นั่นเองนะคะแง่แง่แง่มีความต่าง มีความแตกต่าง ถึงจะแตกต่างยังไงเขาก็รักนะ รักแล้วก็คิดมากในความสัมพันธ์ อืม <coughs> วันๆก็ส่องแต่คุณเท่านั้นเองไม่ได้ action อะไรนะจ๊ะ ก็เป็นความรักอยู่ รักที่แตกต่าง รักต่างวัย รักต่างสถานะ รักต่าง เอ่อ ระยะทาง ระยะห่าง <coughs> ความเป็นอยู่ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะ รักอยู่ เครียดคิดมาก คิดถึงในความ เครียดคิดมากในความสัมพันธ์นี้คิดถึง อยากบอกรักแต่ไม่กล้า อยาก action แต่ยังไม่กล้านะคะ เพราะว่าตัวเขาเองนะคะ ยังไม่มีอิสระมากพอที่จะ action กับคุณในเรื่องของความรัก นั่นเองนะจ๊ะ แง่แง่แง่นะจ๊ะ มาดูฟังใจอีกดีกว่าว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ในตอนนี้เลยที่คุณพบกับคลิปนี้นะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณจ๊ะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณอีกนะ ซอง อยากมีคุณ ไม่อยากปล่อยมือ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้และไม่ทำอะไร ไม่ action อะไร รักคุณ หลับตาก็เห็นแต่หน้าคุณ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ยากเหลือเกินกับความสัมพันธ์นี้ อีโก้สูง อีโก้แรงด้วยนะ เวลาเขาป่วยมีปัญหาอะไรเงี้ยเขาอยากได้คุณ มาปลอบอกปลอบใจนะ แต่ว่าถึงจะรักคุณแค่ไหนเขาก็มีความที่แบบว่ายังไหวอยู่ ยังอดทนได้อยู่ ยังต่อสู้กับอารมณ์ความรักและคิดถึงคุณได้อยู่นั่นเองค่ะ เพราะว่าเขาจะไม่ทำอะไรที่มันแบบมันเป็นไปไม่ได้นะ เขาคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะ ความรักครั้งนี้มันแบบว่านะ มันยิ่งสูงยิ่งหนาวน่ะ มันอาจจะมีอันตรายหรือมีอุปสรรคมากมายนั่นเอง มาดูซิว่าแล้วเขาไม่ action อะไรแล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรด้วยไพ่ Romance Angel นะคะ <coughs> เขาไม่ action อะไรแล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรล่ะจ๊ะเขาไม่ action อะไรแล้วความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไรนะจ๊ะ Calling in your soulmate คุณสามารถเรียกร้องหาคู่คุณได้เลย เรียกหาเขาค่ะ Love yourself first นะคะ ก็คุณก็ยัง คุณก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง ถึงแม้ว่าเขาไม่ take action อะไร เขาไม่ action อะไร คุณก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่ก็คุณก็สามารถนะ คือ you can อะคุณสามารถที่จะเรียกร้องหาเขานะคะ react release your ex ก็คือ คุณมันมีความรู้สึกแบบมันเหนื่อย เหนื่อยในความสัมพันธ์ romantic feeling แต่ก็ยังรักกันดีอยู่ คือต่างคนต่างอยู่ ไม่ action อะไร คุณก็ไม่ action อะไร เขารอให้คุณ action คุณก็แบบคุณเหนื่อยอะ คุณไม่ action อะไรแล้ว ต่างคนต่างแบบมันอึดอัดในความสัมพันธ์มัน action อะไรไม่ได้ แต่คือคุณจะเรียกร้องหากันและมีความรักที่โรแมนติกกันได้อยู่นะคะ ได้ในเอ่อ keep an open mind ได้ในการสนทนาเรื่องอื่น ไม่ได้สนทนาเรื่องของความรัก สนทนาเรื่องส่วนตัวนู่นนี่นั่นกินข้าวหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะ ไปไหนทำงานทำอะไร อะไรอย่างเงี้ย คือการมีจะมีการสนทนาจะมีการถามไถ่กัน หรือมีการได้แบบ เพูดคุยกันในลักษณะ อย่างอื่น แต่คุณสามารถรับรู้ ถึงกันได้นะคะว่า คุณรักกัน มีใจให้กันนะ เอ่อ what waiting for ก็มันเป็นแบบอะไรอะที่แบบ คือถ้าคุณอยู่แบบนี้นะคะ อยู่แบบนี้คือคุย เรื่องธุระปะปัง คุยเรื่อง งานเรื่องเรื่องอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็ทำเฉยๆไปเงี้ย นะ มันคุ้มค่านะ เพราะว่าความรักมันจะซึมลึกเข้าไปใน หัวใจของคุณทั้งคู่นะ แต่ว่ายัง action ในเรื่องของ เอ่อ แบบให้ชัดเจน ให้มันดีขึ้นกว่านี้ยังไม่ได้นะคะ แต่ว่าความรักครั้งนี้มันคุ้มค่าที่จะรอค่ะ คุณรอได้เลยนะคะ แล้วก็เรียกหาคนรักของคุณทางจิตวิญญาณ นั่นเองนะจ๊ะ อุ๊ย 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 ทำไมมันยากจังเนาะความรักเนี่ย มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณในวันนี้นะคะ เขาฝากมาบอกอะไรคุณในวันนี้นะจ๊ะ แม่หมอจะหยิบไพ่โชคชะตามานะคะ เพราะคุณทั้งคู่อาจจะเป็นโชคชะตาของกันและกันนะ ถึงได้มาเจอกัน ทุกคนแหละมีโชคชะตาเนาะ เป็นโชคชะตานั่นแหละ ถึงได้มาพบกันน่ะ อืม โชคชะตาของคุณแล้วก็แม่หมอด้วยถึงมาพบคลิปนี้อะไรอย่างนี้นะคะ มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณนะจ๊ะ ด้วยไพ่โชคชะตานะจ๊ะ อุ๊ย อันนี้อยากออก ว้าย เธอคือคู่ของอะไรอะไรแม่หมออ่านให้มันดีๆ เธอคือคู่ของฉัน เขาเชื่อมั่นว่าคุณคือคู่ของเขาค่ะ เขารักคุณจริงๆ ว้าว ฟินเวอร์เวอร์วังในตอนท้ายนี่เอง ชุ่มชื่นหัวใจใจฟูเนาะ อืม เธอคือคู่ของฉัน แต่ว่ามันเป็นความรักที่แตกต่าง มีความแตกต่างต่างรัก ต่างรัก ต่างวัย ต่างสถานะ ต่าง มีความแตกต่างนะคะ ยังโอเคอยู่ไหม อืม มีความเป็นห่วงนะจ๊ะ อืม ตัดเธอไม่ขาดสักทีเลย ตัดไม่ขาดหรอกเพราะว่าเป็นคู่กันนะจ๊ะ ใครกันที่อีโก้ นี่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 เขาก็ว่าคุณอีโก้เหมือนกันนะ ยังคิดถึงอยู่มากมายเลย คิดถึงมากๆเลยนะจ๊ะ อืม หัวใจฉันเป็นของเธอนะ ว้าวว้าวว้าวนะจ๊ะ ต้องยังต้องการกันอยู่นะ ก็คือยังมีความรักความคิดถึงยังต้องการกันอยู่นั่นเองนะคะ ก็จบไปในแรนดอมนี้นะคะ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี